สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผารัตน์พนุกรรมพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็สัญลักษณ์และเส้นที่ดีบนฝ่ามือ เป็นอย่างไร ให้ดูชี้นะครับผมว่าเป็นอย่างไร อันนี้วันนี้ผมพูดเต็ม stream เลยนะครับผมก็ว่ามีเส้นอะไรวันนี้จะมาหลายเส้นหน่อยนะครับผมก็ เส้นที่ดีเส้นแรกที่ผมจะพูดความจริงตรงเนี้ยไม่เรียก เป็นเชิงว่าเส้นก็ได้ แต่ผมจะบอกว่าเส้นตรงนี้เส้นแรกเดี๋ยวผมจะเข้าสู่เนื้อหาเลยผมจะบอกว่าอย่างที่เคยบอกไปว่ามือที่ดีต้องอิ่มอูมแน่นเป็นสปริง คืออะไรก็มือที่ดีเนี่ยผมจะบอกว่ามือที่คนมีโชคลาภเลยนะคนที่มีโชคลาภคนที่เป็นมือดีมือมีคุณภาพอ่ะ มีโชคลาภง่ายมีโชคลาภเข้ามาเนืองๆมือที่ดีต้องอูมมีเนื้อเนี่ยเนื้อแน่นเป็นหนังมีเนื้อหนังมีเนื้อหนังแน่น มีเนินที่อูมแบบนี้นี่คือเนินอูมพวกนี้ที่เป็นเนินๆพวกเนี้ยเขาเรียกลักษณะ เนินถ้าอูมมีเนื้อแน่นกดเข้าไปแล้วเด้งๆเป็นสปริง อย่างนี้คนจริงดูนึกภาพมันอาจจะนึกไม่ออกถ้าเกิดใครที่ไม่มีความรู้เรื่องลายมือก็นึกภาพแบบนี้เลยคือเห็นภาพจริงๆเลยมันจะกดเข้าไปแล้วเด้งเป็นสปริงแล้วก็อุ่มๆแบบนี้ลักษณะมือแล้วถ้าแดงระเรื่อหรือเขาเรียกว่าชมพูระเรื่อก็คือมีเลือดฝาดเลือดแดงเลือดแบบว่ามือสีแดงๆจ้ำๆชมพูชมพูไม่ต้องแดงแจ๋แดงแจ๋นั่นความดัน นั่นก็คือลักษณะมือที่ดี บางทีคุณอาจจะซื้อหวยซื้อ ลอตเตอรี่ซื้ออะไรพวกนี้หรือว่าเสี่ยงโชคอื่นๆหรือบางทีมีออมสินอะไรพวกเนี้ย มันจะถูกบ่อยมันจะได้โชคลาภบ่อยหรือจะได้โชคลาภทางนายหน้าค้าขายอื่นๆมันก็จะได้อะไรพวกนี้ผมพูดสั้นๆแค่นี้วันนี้ไม่ยาวมาก จึงบอกว่า วันนี้ข้อหาเขาเรียกว่าเนื้อหามันเยอะก็เลยจะต้องสั้นที่สุดที่จะทำได้ จึงบอกว่า จริงๆแล้วคุณคงงง ว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเส้นตรงเนี้ยที่ขีดมันอยู่ตรง เนี่ยความจริงเส้นที่ผมวาดได้บางคนที่ ดูตรงที่ผมวาดเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจมันอยู่ตรงระหว่างตรงนี้นะครับผม บนนี้ไม่เกี่ยวนะบนสุดนี้ไม่เกี่ยวนะต้องอยู่ตรงนี้อันนี้หลายคนก็คงพอเข้าใจแล้ว เนี่ยตรงนี้ที่อยู่ตรงบริเวณ ข้อนิ้วมือบนสุดไม่เกี่ยวเอาแค่ข้อนิ้วมือทั้งตรงนี้กับตรงนี้พอ มันหมายถึงถ้าข้อนิ้วมือใครเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นได้ชัดเจนคือหมายถึงว่ามีไอ้ตรงนี้นะครับผมมีเส้นขีดชัดเจนทั้งหมดของ ข้อนิ้วมือ2ข้อนี้4นิ้ว มันมีแล้วไอ้นิ้วโป้งไม่เกี่ยวนะครับผมนิ้วโป้งนี่เว้นไปหน่อยนึงคือจะบอกว่าถ้าข้อนิ้วมือทั้ง4ข้อนิ้วมือเนี่ย ก็คือ4นิ้วอ่ะเนี่ยเห็นไหมว่ามี เส้นตรงนี้มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าเป็นคนหาเงินเก่งนี่คืออย่างแรกนะครับผมที่บอกว่าเป็นเส้นลักษณะที่ดีตรงนี้ดีหน่อยไม่ตรงนี้ดีมากก็คือหาเงินเก่งมีโอกาสร่ำรวยง่ายกว่าคนอื่น นี่คืออย่างแรกที่คุณจำเป็นต้องมีบางคนเนี่ยอย่าคิดว่าทุกคนมีนะบางคนไม่มีเลยเส้นตรงนี้มันหมายถึงมือคนที่เป็นมือลักษณะคุณภาพต่ำแม้แต่เส้นตรงนี้ยังไม่มีเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็ไม่ได้พบในหลายๆคนไม่ได้พบง่ายๆนะคุณลองไปดูมือคนอื่นได้เลยว่า มันมีเส้นแบบนี้หรือเปล่า บางคนบอกอ้าวฉันก็มีเยอะ ชัดเจนหรือเปล่าบางคนมีชัดเจนมากแบบแค่ส่องมาแบบโอ้โหก็เห็นเลยว่ามีเส้นแบบชัดเจนแบบนี้เส้นเหมือนกับเป็นเส้นขีดบางคนชัดเจนแบบแค่มองวับเดียวก็เห็นเลยว่ามีเส้นแบบนี้นะครับผม อันนี้ผมจะไม่พูดมากเยอะๆจึงบอกว่าเส้นต่อไป ก็คือเส้นวีนัสนะครับผมเส้นวีนัสหรือวงแหวนพระศุกร์ อยู่ตรงนี้เป็นนิ้วชี้ตรงนี้เป็นนิ้วก้อยอยู่ตรงระหว่างของง่ามนิ้วก้อยกับง่ามนิ้วชี้ตรงนี้นะครับผมอันนี้วาดให้ดูเห็นภาพนะครับผม จึงบอกว่าใครที่มีลักษณะเส้นวีนัสหรือเส้นวงแหวนพระศุกร์คือมีเสน่ห์ คนคนนั้นถ้าใครอยากมีเสน่ห์อยากมีสาวๆลุมล้อมหรือหนุ่มๆลุมล้อม ไม่ต้องเช่าพระขุนแผน ไม่ต้องซื้อเช่าพระขุนแผนใดๆมาสาริกาลิ้นทองจำเป็นไหมอันนี้แล้วแต่จึงบอกว่ามีเสน่ห์ แต่ข้อเสียของการผมจะว่าเสน่ห์นี้ไม่ใช่เสน่ห์ธรรมดาคุณไปที่ไหนคุณพูดส่วนใหญ่วาจาของเขาเนี่ยจะเป็นวาจาในเชิงเกี้ยวพราสีอยู่แล้วถ้ามีเส้นแบบนี้หรือบางคนอาจจะไม่มีแต่ผมจะบอกว่าเสน่ห์อย่างเดียวมันไม่ใช่คุณต้องลองฟังให้ดูดีก่อน มีเสน่ห์ชอบความสำราญไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งมีเสน่ห์เป็นคนที่พอเรามีคนเล่นมุกมามีคนอะไรพูดมาในเชิงของเกี้ยวพราสีหรืออะไรต่างๆก็สามารถเล่นมุกกลับตอบโต้กลับไปได้เป็นคนมีจริตจักร้านแล้วอย่างนี้ดีกว่าผู้หญิงเขาเรียกว่าเป็นคนมี ความ เขาเรียกว่าอะไรเราเรียกว่าเจ้าชู้ก็ได้นะเขาเรียกว่าเชิงจริตจักร้านเพราะเส้นวีนั้นมันหมายถึงอะไร อังคาร เขาเรียกว่าอังคารเดี๋ยวเขาเรียกว่าอังคารสุกปากหวานอังคารรับเอา สุกปากหวานอังคารรับเอามันเส้นนี้จึงเป็นเส้นเกี่ยวกับดาวพระศุกร์ แต่ว่าเส้นดาวศุกร์จริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้ใต้นิ้วโป้งแต่ความจริงอังคารเนี่ยอังคารความจริงมันคือคู่ที่ถูกกับดาวพระศุกร์จึงบอกว่ามันอังคารเนี่ยมันเป็นชู้กับดาวพระศุกร์จึงบอกว่าถ้ามีดาวพระศุกร์ก็คือเส้นวีนัสเนี่ยมันแปลได้เรื่อง พูดตรงๆแล้วในเรื่องชู้ๆสาวๆนั่นแหละจึงบอกว่าข้อของมันอีกอย่างหนึ่งคือคนที่มีเส้นวงแหวนพระศุกร์ชัดเจนแบบนี้หรือแบบปรากฏในมือตรงนี้ผมว่าเนี่ยเป็นความลับนะความจริงหมอดูหรือว่าพวกโขนจะไม่ค่อยบอกกันจึงบอกว่าคนที่มีเส้นลักษณะนี้จึงเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ แล้วก็อย่างหนึ่งคือชอบความสำราญพวก ไปเที่ยวในที่อโคจรเนี่ยบางคนอาจจะชอบไปก็ได้และอย่างหนึ่งคือ คนที่มีเส้นลักษณะวงแหวนพระศุกร์นี่บางทีอาจจะไม่ได้ชอบไปในที่วงพวกอโคจรแต่ชอบเที่ยวชอบสำราญรักอิสระจึงบอกว่าคอยควบคุมตัวเองให้ดีๆนะครับผมถ้ามีเส้นแบบนี้คอยควบคุมตัวเองให้ดีๆข้อดีของเส้นแบบนี้ เอาข้อร้ายก่อนคือไม่ชอบสะสมตังค์ไม่ชอบสะสมอะไรเป็นทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเท่าไหร่นี่คือข้อเสียจึงบอกว่าข้อดีคุมตัวเองให้ดีๆหน่อย นะครับผม คุมตัวเองให้ดีๆหน่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยทุกข์ร้อนใดๆนะคนพวกนี้ อันนี้คนจริงถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าเส้นดีคนจริงเส้นดีก็คือมีเสน่ห์ไม่ดีอีกเหรอเห็นไหมจึงบอกเป็นเส้นที่มีเสน่ห์เส้นดีนะครับผม ต่อไปผมจะหยุดพูดเรื่องมีเสน่ห์แค่นี้เพราะเรื่องมีเสน่ห์บางคนต้องการเสน่ห์บางคนไม่ต้องการเสน่ห์แต่ถ้าคุณมีเนี่ยแฟนไม่ต่ำกว่า10คนก็เห็นมาแล้ว จึงบอกว่าเส้นพุทธ เรามาพูดถึงเส้นพุทธเส้นพุทธที่ดีนะไม่ใช่เส้นพุทธที่ไม่ดีเส้นพุทธที่ไม่ดีต้องเป็นเกาะนะครับผมวันนี้ผมรีบพูดบางคนไม่มีความรู้เรื่องลายมืออาจจะตามผมไม่ทันแต่ว่าใครที่มีความรู้เรื่องลายมือวันนี้ตามผมทันแน่ จึงบอกว่าถ้าผมพูดเรื่องความรู้เรื่องลายมือผมพูดเร็วอย่างนี้แหละจึงบอกว่า วันนี้จะรีบๆนะจึงบอกว่าเส้นพุทธอยู่ตรงนี้แต่วันนี้ ยังไงทุกครั้งแหละผมก็จะพยายามให้ตามทันให้ได้จึงบอกว่าเส้นพุทธอยู่ตรงนี้เส้นพุทธจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมใต้นิ้วก้อยเนินพุทธ นะครับผมอยู่เส้นพุทธอยู่ตรงบริเวณเนินพุทธก็อย่างที่ผมชี้ให้แล้วว่าอยู่ใต้นิ้วก้อยเส้นพุทธจะเป็นรูปร่างลักษณะที่ดีต้องเป็นเส้นขีดขีดลงมาเล็กๆแบบนี้ ต้องมีความละเอียดมีจำนวน เยอะพอดีไม่ใช่ว่าเยอะมากจนเกินไปแล้วมีเส้นตัดผ่านเยอะแยะยุบยับไปหมดต้องเยอะจำนวนพอดีมีทั้งหมด4เส้นถือเป็นเส้นที่โอเคที่สุดมันหมายถึงอะไรถ้าเส้นพุทธตามที่ผมว่ามันหมายถึงเป็นคนพูดจาเก่งเจรจาเก่ง และผมจะบอกว่าถ้าคนที่มีเส้นพุทธระดับเนี่ยหาเงินล้านได้ไม่ยากเงินล้านนี่คือสบายๆสำหรับเขาเลย เหมาะอะไรถ้าเกิดจะได้เงินล้าน ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับขายของออนไลน์แต่ไม่ใช่ว่าตัวเองนั่งอยู่เป็นแอดมินกดแบบ ไม่สูงสิงกับใครเลยนี่คือเส้นพุทธก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะคนคนนั้นต้องออกไลฟ์สด หรือบางทีทำคลิปพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นเห็นตัวเองพูดจาอยู่ในฉากหน้านั่นแหละถึงจะเหมาะขายของไลฟ์สดอะไรพวกนี้ก็ TikTok อะไรก็พูดไปนั่นแหละถึงจะเหมาะกับเส้นพุทธนักพูดนักเจรจา คนที่มีเส้นพุทธผมเคยเห็นคนคนหนึ่งที่มีลักษณะลายมือแบบนี้มาผ่านมือ จะบอกว่า คนเหล่านี้เนี่ย ยักยอกผมใช้คำนี้นะผมกล้าพูดตรงๆแต่ผมจึงไม่อยากพูดแต่ขอพูดหน่อยคือจะบอกว่าคนนี้โกง คือจะบอกว่าเอาเงินจากธนาคารกันแล้วกันออกมาจากธนาคารแล้วหนีไปต่างประเทศตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมไม่ขอพูดเยอะนะ จึงบอกว่าหาเงินได้ไม่ยาก ต่อไปนะครับผม เส้นตรงนี้นะครับผมเส้นวาสนา อันนี้ผมพูดแต่เส้นดีนะถ้าคุณมีแค่เส้นเดียวที่ผมพูดมาในมือเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีเสน่ห์หรือจับเงินล้านคุณก็เป็นไปได้ที่จะมีเพราะ ไม่ใช่แค่ดวงอย่างเดียวคุณต้องขยันคุณต้องสู้คุณต้องลุยด้วยอย่างหนึ่งคือขยันอย่างฉลาดนะโอเคเลยอีกอย่างหนึ่งคือผมจะบอกว่า เส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์เนี่ยคือเส้นที่ดีที่สุดในลายมือเลยผมจะพูดไว้ว่าเส้นนี้เส้นที่ดีที่สุดในลายมือเส้นวาสนาต้องออกมาจากตรงนี้ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับผม ออกมาจากเนินจันทร์เนินจันทร์อยู่ตรงไหนเนินจันทร์ก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับผม นี้นะครับผม อันนี้จะไม่พูดมากก็คือออกมาจากตรงนี้ลากยาวไปจนถึงเนินเสาร์ เอ้ยวาสนาต้องออกมาจากเนินจันทร์ลากยาวไปถึงเนินเสาร์เพราะว่าเส้นสุดของเส้นวาสนาก็คือเนินเสาร์ อย่าเกินมากนะครับผมอย่าไปเกินอย่าไปชิดนิ้วกลางมากนะครับ เพราะเฉพาะวาสนามาจากเนินจันทร์ มันหมายถึงว่าชีวิตสบายมีคนอุปถัมภ์ตลอดชีวิต มันหมายถึงว่าแม้ว่าคุณจะหาเงินไม่ได้เดือนนี้เลยแต่มันก็มีคนเอาเงินมาให้คุณมีคนประทานเงินมีเงินจากฟ้ามาให้คุณตลอดบางคนนะชีวิต หยำเปมากใช้คำนี้แต่ว่าเวลาที่ถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตแม้ถ้าคุณมีเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์เนี่ย อาจจะได้ผัวรวยได้เมียตกถังข้าวสารหรือยังไงมันจะได้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ บางทีแต่ไอ้ระหว่างที่คุณถึงแม้ผมจะพูดว่าหยำเปยังไงนะเวลาที่คุณมีชีวิตแบบมาเรื่อยๆเนี่ยคุณก็ไม่ได้อดอยากอะไรมากมายมีคนส่งเสียคุณมีคุณก็ได้เงินจากนู่นนี่จากนั่นตลอดแม้ว่าคุณจะเป็นคนขยันทำอะไรโง่ๆแต่คุณก็ได้เงินมานู่นจากนู่นจากนั่นจากนี้ นะครับผม ผมจะบอกว่า เส้นสมองออกไปเป็นรูปความจริงมันเป็นรูปตีศูนย์แบบนี้นะครับแต่เพราะว่าผมเขียนผิดไปหน่อยมันก็เลยเป็นอักษรแดงๆแบบนี้ไอ้แบบมันก็เป็นรูปวาดแดงๆแบบที่ผมเขียนแบบนี้ เป็นเส้นที่ดีครับหมายถึงว่าบั้นปลายคุณมีความสุขแน่นอนใช้คำนี้ถ้าเส้นสมองแตกไปเป็นตีศูนย์ จะได้ดีเพราะอะไรผมจะบอกว่า เงินทองร้อยล้านพันล้าน อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะว่าบางทีถ้าคน ไม่ค่อยฉลาดไม่อยากเรียกว่าโง่ แป๊บเดียวก็ใช้หมดแต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญญาแบบเส้นตีศูนย์คือชัยชนะ มีปัญญายังไงคุณก็เติบโตจากร้อยล้านสมมติร้อยล้านคุณก็เติบโตเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านได้แม้แต่ไม่มีอะไรเลยก็สามารถทำให้มันเติบโตได้หรือมีเงินได้เนี่ยจึงบอกว่าเส้นตีศูนย์มันอยู่ที่เส้นสมองก็คือสมองมีปัญญาเฉียบแหลมจะบอกว่าได้เงินจากไอเดียมีปัญญาประสบความสำเร็จในบั้นปลายแน่นอนถ้ามีเส้นแบบนี้บางคนบอกว่าชีวิตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เวลาที่ถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตมันเป็นจุดพลิกผันบางทีพลิกผันเลยนะแล้วบางทีบั้นปลายก็จะได้เงิน หรือบางทีก่อนบั้นปลายไม่ต้องคิดอะไรเยอะ วันนี้พูดหลายเส้นเลยนะครับผมต่อไปเนินหลักฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงต้น นี่ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ตรงแถวๆสร้อยข้อมือผมจะบอกว่าเนินสามเหลี่ยมไอ้เนินหลักฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นเส้นที่ดีนะเนินหลักฐานถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ตรงต้นแบบนี้ มันหมายถึง คุณเคยเห็นไหมเศรษฐีร้อยล้านอายุน้อยร้อยล้านก็ต้องเส้นแบบนี้มีเส้นหลักฐานตรง เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นหลักฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ขึ้นตรงต้นมันเป็นสามเหลี่ยมนี้คุณสามารถรวย1 ล้าน2 ล้าน3 ล้านนี่ยังน้อยไปแต่ว่าบางทีอาจจะรวยร้อยล้านก็ได้ เริ่มต้นชีวิตจะมีความมั่นคงและอย่างหนึ่งคือมีดีไม่ดีอาจจะมั่นคงไปตลอดชีวิตด้วยก็ได้มันอาจจะมีช่วงดวงตกดวงขึ้นดวงตกดวงขึ้นแต่ก็การันตีได้เลยว่าถ้าคุณมีเส้นนี้คุณรวยแน่นอน เส้นนี้สำคัญที่สุดนะครับผมแต่ถ้าคุณมีเส้นอื่นๆด้วย ก็ยิ่ง work สามเหลี่ยมก็พูดไปแล้วส่วน เรามาดูเส้นนี้ดีกว่า เส้นดอกจัน เส้นดอกจันตรงเนินหลักฐานอยู่ตรงนี้ครับเส้นดอกจัน เส้นดอกจันเนินหลักฐานจะอยู่ตรงบริเวณข้อมือตรงนี้ แต่ผมจะพูดถึงเส้นสร้อยข้อมือด้วยเส้นดอกจันที่อยู่ตรงเนินหลักฐานเนินหลักฐานจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเนินหลักฐานจะอยู่ตรงนี้ถ้ามีดอกจันตรงนี้ดอกจันเป็นยังไงดอกจันจะเป็นอย่างนี้ครับดอกจันเนี่ยเส้นดอกจันที่อยู่ในหลักฐานสำเร็จตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆมันจะใกล้เคียงกับ เส้น ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือเส้นสามเหลี่ยมที่เล็กๆอยู่เมื่อกี้ ผมจะบอกว่าเส้นหลักฐานสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆมีความมั่นคงในชีวิตคนที่มีเส้นดอกจันเนี่ยจะหาความมั่นคงในชีวิตได้ง่ายกว่าคนอื่น นะครับผมก็จบเท่านี้แต่ยังมีอีกข้อหนึ่งคือกำไลตรงข้อมือคุณมีครบ3เส้นหรือเปล่า เส้นสร้อยข้อมือแบบนี้ครบ3เส้นชัดลึกละเอียดคมชัดแบบว่าเป็นเส้นชัดๆเลย3เส้นน่ะเหมือนกับเส้นที่ผมวาดแบบเนี้ยถ้าชัด3เส้นถ้าคุณมีสิ่งที่ผมพูดครบแต่ผมจะบอกว่าถ้าผมพูดครบแบบเนี้ย คนจะหาครบแบบนี้ 100% ยากนะถ้าคุณมีครบ 100% ก็ อย่ามามั่วว่าเฮ้ยผมมีครบเลยแต่ผมยังจนอยู่ถ้าคุณมีครบแบบนี้คุณยังไงใช้คำนี้ ไม่ต้องมาอะไรหรอกจึงบอกว่าแต่ผมจะบอกว่าดูลายมือ ถ้าคุณดูสดส่วนตัวเนี่ย มันจะเห็นได้ง่ายกว่าคุณ ส่วนใหญ่โกหกยากใช้คำนี้ ผมจะบอกว่ากำไลข้อมือครบ3เส้นชัดเจนเนี่ย ทำงานใหญ่ร้อยล้านพันล้านได้ ถ้าคุณทำมันหมายถึงว่าอยู่ที่สุขภาพมันไม่ได้บอกว่าคุณจะมีสิทธิ์จับเงินร้อยล้านพันล้านในเส้นสร้อยข้อมือเนี่ยมันบอกว่าคุณมีศักยภาพทำได้เช่นถ้าสุขภาพคุณอ่อนแอปวกเปียกไร้น้ำยาคุณทำไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะเป็นร้อยล้านพันล้านขนาด10 ล้านยังยากเลยแต่ถ้าคุณมีมันสมองคุณมีศักยภาพหรือสุขภาพที่ทำได้คุณก็ทำได้จึงบอกว่าลายมือทั้งหมดครบๆเนี่ย เนี่ยถึงเป็นศักยภาพที่ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่ามันเหมือนกับ มีพลังอยู่ในตัว พลังหรือโชคหรือโอกาสอะไรต่างๆแต่ว่าคุณจับโอกาสได้ก็ต่อเมื่อคุณพร้อมคุณได้ลงมือทำอะไรไปบางอย่างแล้วจบไปแล้ว ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 นะครับผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับ ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซี ใครต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA Line OA เป็นลิงก์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างก็คือมีลิงก์กับ Line tharush256 ลิงก์ Line ดี tharush256 เอ้ยลิงก์ Line OA นะครับผมก็มี2วิธีคือทักลิงก์ Line OA มา เป็นช่องทางสำรองส่วน Line tharush256 เป็นช่องทางหลักเป็นเพื่อนกันนะครับผม เวลาดูผมดูให้คุณสดๆผ่านทางตัวไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปดูลายมือพี่ซีนะครับผมเป็นโค้ชเต็มที่กับปัญหาของคุณไปเป็นหมอดูลายมือและเป็นโค้ชไปด้วยก็เต็มที่กับคุณ เต็มที่ไปเลย คุยกันสดๆคุยกันสดๆคุยกันส่วนตัว เป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาคุณเป็นหมอดูลายมือเป็นโค้ชและเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีด้วย ผมเป็นหมอดู ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมก็เป็นหมอดูที่มีใบประกาศการจบจากสมาคมโหราแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ทางด้านลายมือทางด้านไพ่ยิปซี และมีใบประกาศการจบโหงวเฮ้งมาด้วยศาสตร์โหงวเฮ้งและที่สำคัญโค้ชคืออะไรโค้ชผมมีใบประกาศการจบโค้ชจากสถาบันNLP เขาเรียกว่าสถาบันมูลนิธิเซนทะเบียนก็ใบประกาศการจบ Neuro Linguistic Programming ก็คือเกี่ยวกับการโค้ชมาโดยตรงแล้วก็เกี่ยวกับศาสตร์ลายมือไพ่ยิปซีด้วยแล้วก็มีโหงวเฮ้งนะครับผม ก็ผมจะบอกว่าผมผ่านการดูลายมือไพ่ยิปซีมาถ้าเป็นลายมือนี่คือหมื่นกว่าลายมือไม่ใช่ พันกว่าลายมือแล้วนะครับผมเท่าที่เขาเรียกว่าสถิติที่ผมดูมาเนี่ย พันกว่าลายมือแล้วก็อันนี้ที่ดูลายมือมาผมดูมาตั้งแต่อายุ 14-15 นะครับผมเท่าที่ผมดูลายมือมาแต่ตั้งแต่นานมาแล้วก็คือยังเด็กอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กมาอายุ 14 ผมก็เริ่มดูเลยแล้วก็ผ่านมานี่ก็นับไม่ถ้วนแล้วที่ผ่านลายมือมาไพ่ยิปซีมาเรียนทีหลังแต่ไพ่ยิปซีนี่ก็เรียนมาตั้งแต่อายุ 15 เนี่ยแหละ ก็คือหลายคนมาดูลายมือผมไม่ว่าจะเป็นอาคารทุกอาจารย์ที่เป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยหลายคนนะครับผมเป็นคนใหญ่คนโตมากมายเจ้าสัวหรืออะไรต่างๆหรือว่าบางทีก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นเจ้าของห้างทองเป็นเจ้าของกิจการเป็น CEO อะไรต่างๆมาดูผมมากมายชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีชีวิต เขาดีขึ้นหลายเท่า นะครับผมเชื่อผมไว้ใจผม มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ VIP แบบลายมือพี่ซีจะแบบตัวที่1 ชั่วโมงครึ่ง2แบบ VIP ก็แบบยาวๆเลยส่วนธรรมดาก็แบบ 1 ชั่วโมงครึ่งแบบลายมือพี่ซีกับแบบลายมือพี่ซีของตัวเลขนะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีก็คือถ้าใครมาที่ทำงานก็ขอเราช่องขอที่อยู่มาได้หรือจะแบบออนไลน์ก่อนก็ได้วันนี้ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้เชื่อว่า ผมจะบอกว่า ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อให้คนอื่นๆได้รับคลิปชมคลิปดีๆแล้วก็ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะส่งมาเรื่อยๆวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ